ไอ้น้องพี่เอาไข่ไก่สิบฟองใส่ถุงให้พี่หน่อย
เออถ้าจะใส่ถุงอ่ะพี่ต้องซื้อถุงเพิ่มนะครับถุงใบละหนึ่งบาทพี่จะใส่ถุงอยู่ไหมครับ
เออเอาสิวะ
เออแล้วแยกถุงไหมครับ
โอเค งั้นแยกให้พี่สามชุดแล้วกัน
ได้เลยครับผม
A few moments later.
เรียบร้อยแล้วครับพี่ทั้งหมดก็แปดสิบบาทครับ
ฮะแปดสิบบาทเฮ้ยทำไมมันแพงจังอะไข่มันฟองละห้าบาทเองไม่ใช่เหรอ
เอาก็พี่เป็นคนบอกผมเองนะครับว่าให้แยกเป็นสามชุดอะไข่หนึ่งฟองมีทั้งไข่ขาวไข่แดงแล้วก็เปลือกไข่อะเนี่ยผมแยกให้พี่ละเอียดยิบเลยนะครับ <laughs> ใช้ถุงไปทั้งหมดสามสิบใบใบละหนึ่งบาทก็เป็นสามสิบบาทอ่าไข่ไก่สิบฟองฟองละห้าบาทก็เป็นห้าสิบบาททั้งหมดก็เป็นแปดสิบบาทไงครับพี่
แม่ <coughs> ค้าขายเก่งนะเราเนี่ยได้จะเอาแบบนี้ใช่ไหมงั้นรอผมแป๊บ งั้นผมเอาน้ำเพิ่มอีกขวดหนึ่งในขวดนี้มีทั้งน้ำน้ำตาลทรายน้ำตาลกลูโคสกรดซิตริกโซเดียมซิเตตสารแต่งกลิ่นทอรินชาเขียวสกัดเข้มข้นสุคราโลสนิโคตินาไมด์วิตามินทาทาซินมึงแยกออกมาให้หมดเลยนะ
พี่ครับแบบนี้มันจะแยกได้ยังไงล่ะครับแยกไม่ได้หรอกพี่
มึงไม่ต้องพูดนะขนาดไข่เนี่ยมึงยังแยกไข่แดงไข่ขาวเปลือกไข่มึงยังแยกได้เลยทำไมแค่นี้มึงจะแยกไม่ได้วะฮะมึงรีบแยกดินะเดี๋ยวกู จับมึงแยกอะถ้ามึงไม่แยกอะนะมึงทำให้เสร็จเลยนะ มึงทำให้เสร็จเลยไม่งั้นเดี๋ยวกูอาจจะจับมึงแยกชิ้นส่วนให้ดู มามามา อืม เร็วสิถ้าวันนี้มึงแยกไม่เสร็จนะกูจะเอามึงไปแยกชิ้นส่วน
อืม
แต่บ้าน อยู่ไหน
เห็นไหมก็บอกว่าให้เช็คลูกค้าดีๆหน่อยช่วงนี้โจรมันเยอะดูที่เนี่ยกูเอาของไปเยอะขนาดนี้มึงยังไม่รู้ตัวอีก ต่อไปอ่ะก็เช็คลูกค้าดีๆเดี๋ยวนะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับเจ้านาย
เออเช็คบิลครับ ใส่รวมกันเลยครับ เออเมื่อกี้ ตะกร้ามันพัง ก็เลยต้องยัดใส่ ใส่ถุง